อ้าวเวลาพองอ่ะเงินไว้นี่ก็ขายความเชื่อ ถูกต้องนะครับขายความเชื่อไงนี่แหละเขาเรียกว่าแก๊งต้มตุ๋นนะครับขายความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ไงแล้วก็รับบริจาค นะครับเออไอ้เตี้ยมันว่างานนี้มียกฟ้องนะครับนะ นะครับเออคดีบ้านพ่อมันเด่นนะครับมียกฟ้องนะครับเขาฆ่าเมียมันเด่นนะครับศาลก็จะตัดสินยกฟ้องนะครับเออถ้าฆ่าพ่อมันเนี่ยนะนะครับถ้าฆ่าพ่อมันคงจะยกฟ้องแน่นอนนะครับ <laughs> ว่าอ่าอ่าอีนี่ก็คดีฆ่าคนมีการยกฟ้องด้วยนะครับ อืม ไอ้เซฟกับปอมนะบอกว่าอาตุกติ๊กจะย้ายข้างให้ไอ้หมาหลาย ลางนะครับ เออเพื่อนเขาชวน เออพวกเขาชวนเจอตุกติ๊กสวนนะครับ บักหูขี้นั่งมโนนะครับนะไอ้หมาหลายลางนะครับนะ อืมเขามีแต่คนจะหนีจากอ่าอ่ากลุ่มอ่ากลุ่มอ่าแก๊งกลุ่มแก๊งต้มตุ๋นนะครับออกมาอันนี้บางคนก็เข้าไปในกลุ่มแก๊ง หันเข้าไปอ่ากลุ่มแก๊งต้มตุ๋นนะครับมันก็ไม่อายนะครับเนาะมันก็ไม่อายนะครับละ อ่าแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะว่ายังไงปลอมตัวเข้าไปอย่างเพื่อนรักลุงมงคลเนี่ยอย่างไอ้คนเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันไม่รู้สึกอายเลยนะครับ โทษต่ำสุดสิบห้าปีไม่รอลงอาญานะครับเนาะนั่นแหละต่ำสุดสิบห้าปีไม่รอลงแต่ต้องรับสารภาพนะแต่ลุงมงคลมามองดูแล้วนะครับเนาะในอย่างอย่างจำเลยมันต้องสูงกว่าสูงกว่านะครับเพราะมันไม่รับสารภาพตั้งแต่เบื้องต้น นะครับมันสู้ไงนะครับมันสู้นะครับยอมจำนนด้วยหลักฐานเนี่ยอาจจะนะอาจจะโดนประหารชีวิตถึงติดคุกตลอดชีวิตนะครับเนาะ เพราะมันโหดร้ายอ่ะ นะครับมันโหดร้ายยิ่งกว่าฆ่านะครับยิ่งกว่าทุบหัวนะนะครับนำคนไปปล่อยนะครับให้ตายนะครับเขาจะเชื่อว่ามันนำตัวไปปล่อยว่ามันนำตัวไปปล่อยยังไงใครเอาไปปล่อยนะครับถึงมันจะไม่ได้ทำแต่มันก็ร่วมกันนะ นะครับเอออีเธอก็เหมือนกันนะครับอีเธอนะเหมือนกัน นะครับ เอ่อถ้าไม่มียานะก็ก็วิธีขายความเชื่อนะครับภายในห้าปีห้าสิบล้านไม่ยากครับนั่นแหละ ขายความเชื่อนี่แหละนะครับขายความเชื่อนี่แหละเดี๋ยวมันจะมีกฎหมายมาเอามันทีหลังเขารอให้ความความผิดมันสำเร็จก่อนนะครับนะความผิดมันสำเร็จก่อนเหมือนกับที่มันทำที่เนี่ยนะครับ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าที่ตรงนี้เป็นที่ป่าไม้ นะครับที่ตรงนี้เป็นที่ป่าไม้ตอนที่มันสร้างมันถมที่เขาก็ไม่ว่านะครับพอมันสร้างขึ้นมาใกล้จะเสร็จเขาเอาเลยเห็นไหมล่ะเนี่ยคือ ความผิดมันมันสำเร็จด้วยนะครับความผิดมันทำความผิดสำเร็จแล้วนะครับเขาถึงจะเอาความมันได้ นะครับเหมือนในจำเลยเนี่ยนะครับเห็นไหมล่ะเหมือนกับพื้นที่ป่าไม้อะนะครับที่มันทำอยู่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 เห็นไหมล่ะเอาดินมาถมถมก็ยังไม่ว่าถมเสร็จแล้วแล้วก็มันก็สร้างเขาก็ปล่อยมันสร้างไปก่อน นะครับเออไหนๆมันก็ทำความผิดเนี่ยเขาอยากได้หลักฐานมากกว่านั้นนะครับ หลังจากที่มันถมแล้วมันก็สร้างนาคตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดรับบริจาคอีกหลายอย่าง นะครับเห็นไหมล่ะ นั่นแหละนะครับให้มันความผิดสำเร็จรูปแบบเห็นไหมความผิดสำเร็จผลแล้วนะครับเนี่ยนะเขาถึงแจ้งจับมันได้ นั่นแหละนะครับเหมือนกับคดีนะครับแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นนี่แหละ นะครับเดี๋ยวเผลอๆเขายึดที่มันหมดนะนะครับคุณเอาเงินมาจากไหนเนี่ยคุณไปทำอะไรมานะครับเงินได้มาเร็วขนาดนี้บริจาคใครบริจาคให้คุณนะครับเผลอๆเขาไม่เชื่อนั่น นะครับเออนะครับเงินที่ได้มาง่ายๆแบบนี้ยกเว้นพวกที่ค้าขายอ่าสิ่งเสพติดเท่านั้นนะครับถึงจะได้มาง่ายอย่างนี้นะมันได้มาเป็นก้อนไง นะครับเออนี่แหละนะครับเขาจะเขาจะโยงไปถึงนู่นนะครับนะเห็นไหมถ้าบริจาคมันไม่ได้เป็นก้อนขนาดนี้หรอกนะครับเขาคงคิดว่าไม่เคยเห็นที่ไหน นะครับเขาก็จะโยงไปหานะกับสิ่งเสพติดทั้งนั้นพวกนี้นะ นะแล้วก็ยึดทรัพย์ นะครับยึดทรัพย์นะครับนะยึดทรัพย์นะสุดท้ายเลยนะครับยึดทรัพย์นะครับแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงนี่ก็นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม